สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับ เอ็ม เค อีกแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะฮะ เป็นตัว Oker นะฮะ โมเดล เค เก้าสิบหก นะฮะ เป็นคีย์บอร์ด mechanical วันแรกของผมเลยนะ โอ้โห โอ้ยผมรักมากเลย <laughs> ก็ตัวนี้นะครับผมเป็น Blue Switch ของ otemu นะครับผม เป็น Blue Switch otemu นะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงเนาะ เอาจากกดทีละอันนะ ฟังนะ กดอะไรครั้ง โอ้โห เสียงน่ารักมาก ชอบมาก นะฮะ โอเคนะ blue switch ก็เสียงอย่างนี้แหละ ปกติดีนะ ผมอยากลองถอดมาสักอันหนึ่งเนาะ นี่ blue switch นะ keycap ก็ประมาณนี้นะ ของ blue switch นะครับ เดี๋ยวถอดมาสักอันหนึ่งมาดูนะ วันนี้ blue switch แท้ของ otemu นะ ราคานะครับผม ผมจะบอกตอนคลิปนี้จบนะฮะ ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะ นะ ฟังเสียงเอานะ blue switch นี่เสียงเอกลักษณ์นะฮะ มีคนเข้าใจผิดสำหรับ blue switch กับ semi นะครับ ผมเห็นแม่งไอพวก semi อ่ะ พอเขาถอดปุ่มให้ดูเขาพอบอกว่า blue ไม่ใช่เหรอครับพี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะอันนี้ อันนี้ blue กับ semi ฟังแค่เสียงก็รู้นะ semi มันไม่มีเสียงนะ blue switch จะเสียงแบบเงี้ยนะ เออ อาจจะรำคาญกันหน่อยนะ โอเคปะเราดูชัดคันได้ของฟังก์ชันไฟนะครับผมกดที่ เอฟ เอ็ม กับ ไอ เอ็น เอส นะ เดี๋ยวสักครู่นะ ก็อันนี้เป็นฟังก์ชันแรกนะ เนี่ย มันจะแบบไล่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 ปุ๊บ ปุ๊บ ถึงตรงกลางปุ๊บแล้วก็กระจายวาบเหมือนระเบิดอะเออ โอเค แล้วเรามาดูฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับตัวนี้นะฮะ เรากดที่ เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็แสง อันนี้เป็นการ อ่า เร็วหรือความเร็วความช้าของ อ่า เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเรากดให้ดูครับ เนี่ย ยิ่งเรากดอันนี้น้อยอะไรมันก็ยิ่งช้าไหมมันจะไปช้าๆเลยเห็นไหมรอบนี้ รอบแล้วจะเร็วมากนะ ปึ๊บ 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 บวม ค่อยๆ ค่อยๆนะ กดนี้ก็เร็วขึ้นนะ สามระดับนะ เท่าที่ผมรู้มา เอฟ เอ็น นี่คือระดับสูงสุดนะ แล้วก็ปึ๊บ ช้าลง ช้าลง สามระดับนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะฮะ จะเป็นไฟนะฮะ อุ๊ย กดผิด ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟนะ ไฟสว่าง นี่คือไม่มีไฟนะ เป็นคีย์บอร์ดธรรมดาเลยนะ ไม่มีไฟ โอเค เอฟ เอ็น นี่คือไฟระดับหนึ่งนะ ก็จะ ก็ไม่สว่างมากนะฮะ ในกล้องผมมัน กล้องมันกากครับ มันก็เลยเห็นไฟเท่ากันหมดเลย สว่างมาหน่อยนะ เออผมบอกกันเลยว่ารุ่นนี้นะฮะไฟ ไฟแม่งค่อนข้างที่จะสว่างนะ เล่นตอนดึกมันจะสว่างอยู่นะ เออ ฉะนั้นก็ถนอมมันก็ไม่ค่อยถนอมสายตาเท่าไหร่นะ ผมก็จะเล่นไฟประมาณดับสองฮะ ปกติดี ผมไม่ชอบเล่นไฟแบบเยอะๆนะฮะ โอเค เราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่าครับ ผมเปิดไฟเต็มเนาะเพื่อให้รีวิวดีๆ ไป เอฟ เอ็น ครับ แล้วก็ ไอ เอ็น เอส ครับผม นะ เนี่ยนะ เอฟ เอ็น ไอ เอ็น เอส นะ อันนี้เป็น อ่า เวฟนะฮะ เวฟ เวฟไป เนี่ย ผมก็ใช้อันนี้เล่นนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็แบบนี้อยู่แล้ว เนี่ย ผมเล่นนี้แล้ว เนี่ย ผมชอบอย่างนี้สุดละ โหมดนี้ อ่า ผมบอกกันเลยนะว่าตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถเซตไฟให้มันเป็นอันเดียวกันหมด หรือว่าเซตปุ๊บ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 ได้นะ มันแล้ว อันนี้มันจะเป็นไฟแบบนี้นะครับ คือมันจะถูกเซตเข้าให้เป็นอย่างนี้นะ โอเค โหมดต่อไปครับ โหมดนี้ครับผมเป็นโหมดกดและกระจายนะ ดู เชี่ยว ผมว่าแนะนำแนะนำโหมดนี้ <laughs> ให้ให้ลดความเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเร็วแล้วแม่ง แม่งตาลายครับ อันนี้คือเพิ่งได้เมื่อกี้นะ แต่ว่าที่มารีวิวนี่คือศึกษามาก่อนแล้วนะ โอเค ไปต่อ เอฟ เอ็น ครับ แล้วก็ ไอ เอ็น เอส ต่อ วันนี้หมดไฟนิ่งนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยว มันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ ไม่รู้มันทำอะไรได้อะฟังก์ชันอื่นอะ นี่ผมไม่รู้นะ ผมก็จะไม่ยุ่งนะ เพราะว่าผมรู้เดียวคือฟังก์ชันนี้อันเดียวนะครับ อันนี้นะครับ เป็นไปตามกดปุ่มที่เรากดนะ กดปุ่มไหนก็มาปุ่มนั้นนะ ดู ปุ๊บ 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 โอเค ต่อครับ ฟังก์ชัน ไอ เอ็น เอส ครับผม ไป อันนี้ breathing นะครับ หายใจนะ แบบนี้นะครับ ก็ ถ้าความเร็วน้อยก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่คนที่ใช้เล่นเขาก็ใช้พวก breathing กับ wave นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ไม่มีใครแบบเอา wave กดกระจายมาเล่นกันหรอก มันแสบ มันไอ้นี่ลายตานะครับ เออ เอฟ เอ็น กับ ไอ เอ็น เอส ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน อ่า key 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 mode เนาะ เออ มันคือคีย์บอร์ด คีย์ คีย์ key mode เออ มันคือ key mode นะ คือมันจะ set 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 ปุ่มให้ให้มีไฟได้นะครับ อย่างเงี้ย อย่างงี้ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สำหรับอันนี้นะครับ มันจะมี มันจะตั้งมาให้จำนวนแปด แปดปุ่มนะครับ ก็ เอฟ เอ็ม เดี๋ยวนะ <laughs> มือไม่ถึง เดี๋ยวนะ เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็เลขสอง นี้มันตั้งมาให้ของมันนะครับ สวยงามนะ ตั้งมาให้สวยงาม เอฟ เอ็น ครับ แล้วก็เลขสามปุ๊บ อันนี้ก็ตั้งไว้ของมันนะ เอฟ เอ็น เลขสี่นะฮะ เอฟ เอ็น เลขห้าครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็น เอฟ พี เอส เนาะเออ เอฟ เอ็น เลขหกนะฮะ นี่อย่างนี้ เอฟ เอ็น เอ้า เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น เจ็ด เออ นี้มีขึ้นมา เอฟ เอ็น แปด อ่า มันจะมีแค่แปดนะฮะ ส่วน เอฟ เอ็น ที่เก้าเราเป็นการตั้งของเราเองฮะ ซึ่งผมอันนี้ผมตั้งของผมไว้แล้วนะฮะ นี่นะครับ นี่คือที่ผมตั้งไว้นะฮะ วิธีตั้งครับ กด เอฟ เอ็น เอช เอ็ม นะครับ แล้วก็ กดได้เลยครับ จากให้ปุ่มไหนมันขึ้นไฟครับ กดได้เลยนะครับ รุ่นนี้ผมหาสีเขียว อ๋อ นี่ไงสีเขียว เพิ่งเห็น นึกว่าไม่มีสีเขียวแล้วอีก ผมอยากได้รุ่นมันสีเขียวล้วนมากกว่านะ แต่ว่าโอเคนะรุ่นนี้ผมโอเคมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เย้ นะ เดี๋ยว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ด้วย นี่ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม วิธีเซฟก็กด เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็เซฟ โอเค เนี่ยก็ได้ละ แล้วก็จะมีอันนึงครับ ก็เป็นเหมือนกันนะ เป็นอันที่สิบครับผม ศูนย์ นี่ก็ตั้งได้นะฮะ ดู อ่า เห็นไหม ตั้งได้เหมือนกันนะ ตั้งได้หมดนะ <laughs> อันนี้ด้วยนะครับ เออ space bar นะ ประมาณนี้นะครับผม ผมขอเอาออกก่อนนะ ตัวนี้ก็ลำบากนะครับ เวลาเอาออกไปตั้งเยอะก็ต้องกดออกทีละปุ่มอะ โอเคนะ ไป เอาไปกดที่ เอฟ เอ็น save ไว้ โอเค แล้วก็ไปเก้าครับ ประมาณนี้นะ ครับ โอ้โห ไป ส่วนนี้ครับผมเป็นโหมดแบบเนี่ย ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ มันมีเปลี่ยนทิศทางอะไรอย่างนี้ได้ปะ ไม่มีเนาะ นี่คือช้าสุดใช่ไหม โอ้โห ช้าจริงว่ะ โอเค ต่อไปครับ อันนี้โหมดนี้นะ เข้าออกเข้าออกนะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ เอ็น ก็ช้าสุดก็อย่างเงี้ย ก็ช้าจริงๆ <laughs> ช้าที่หาย เนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Oker เค เก้าสิบหก นะ อันนี้ก็เป็นโหมดแรกแล้วนะครับ ก็มันไม่มีอะไรมากจริงนะ มีแค่โหมดไฟนิดหน่อยนะ เก้า เก้า หรือเจ็ดวะ เก้า เออ มันมีแค่เก้าลูกนะ เก้าลูกเล่นเองนะ ไม่มีอะไรมาก มันไม่เท่ากับ Oker เค แปดสิบสี่ นะ ตัวนี้มันราคามันย่อมเยาเลยนะ ก็ ใครอยากได้โหมดไฟเยอะๆก็ไป ผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากราคาย่อมเยาแล้วก็ โหมดไฟเยอะก็ Oker เค แปดสิบสี่ นะ โหมดไฟ สิบเก้า โหมดนะ แล้วก็ราคาก็ สองพันสี่ร้อย นะ อันนี้ตัวนี้ สองพัน นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เออ ผมขอนับเป็น สองพัน เนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ